วัสดีครับยินดีนะฮะต้อนรับเข้าสู่ร้าน Xhomecar ของเราอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงตอนบ่ายๆนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะฮะเป็นวันก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาสนั่นเองก็คือวันพรุ่งนี้นะสำหรับโปรโมชั่นนะครับที่ร้าน Xhomecar ของเราตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับซึ่งพรุ่งนี้นะครับคือวันสุดท้ายแล้วนะครับ deadline แล้วนั่นเองสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากได้ของขวัญนะครับในวันคริสต์มาสหรือว่าในวันปีใหม่นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ที่ร้าน Xhomecar ของเรามีการจัดกิจกรรมนะฮะเป็นการจับฉลากของขวัญนั่นเองนะครับซึ่งรางวัลรวมนะฮะในเรื่องของการจับฉลากเนี่ยก็ประมาณ สองแสน บาทเลย ซึ่งรางวัลใหญ่นะครับก็คือจะเป็น iPhone สิบเจ็ด นั่นเองนะครับพี่ๆคนไหนนะครับอยากร่วมสนุกแล้วก็อยากได้รถนะครับก็อย่าลืมนะเข้ามาซื้อรถที่ร้าน Xhomecar ของเราด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีรถมาให้ลูกค้าดูอีกแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เลยนะคันนี้นะครับเป็นรถที่ราคาสุดคุ้มนั่นเอง สุดคุ้มยังไง คันนี้ป้ายแดงนะครับอยู่ที่ประมาณสี่ล้านสี่นะครับเดี๋ยววันนี้นะที่ร้าน Xhomecar เราจัดไปให้เลยนะครับราคาเบาๆนะฮะเราตั้งจำหน่ายอยู่เพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนไม่ใช่ดิหนึ่งล้านแปดหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นโอ้โหพอบอกแปดแสนปุ๊บทุกคนตกใจไม่ใช่นะครับราคาเพียงแค่ล้านเดียวเท่านั้นนะหนึ่งล้านกับอีกแปดหมื่นบาทคุณได้ขับรถ SUV ขนาดใหญ่นะครับคันนี้เข้ามาในรุ่นเป็น Mercedes-Benz เป็นตัว GLE ห้าร้อย อี นั่นเองนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ด้วย และที่ร้านของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นให้นะครับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ Mercedes-Benz นะครับทั่วประเทศเลยนะตรงนี้รับไปเลยสองปีเต็มนะฮะตรงนี้ลูกค้าได้รับไปเลยฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายถ้าคุณไปซื้อเองนะเป็นตัว Extra Warranty ของ Mercedes-Benz เนี่ยผมบอกเลยว่ามีแบบ สองแสน สามแสน บาทแน่นอนเห็นเห็นนะครับสำหรับในรถรุ่นนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูสภาพรถไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะคันนี้นะครับก็จะเป็นจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นรถ SUV ไซส์ใหญ่นั่นเองนะครับเป็นไซส์ใหญ่มากๆด้วยคือแบบใครที่ชอบแบบขับรถทางไกลเดินทางไกลอะไรแบบนี้เหยียบสนุกมันๆนะฮะมาในรุ่นนี้ได้เลยนะสำหรับ GLE ห้าร้อย อี คันนี้นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาเป็นเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ วี หก นะ โอ้ยคนหลายคนตกใจนะครับว่าเฮ้ยเครื่องยนต์ วี หก แล้วมันจะกินน้ำมันไหมคันนี้ผมบอกเลยว่าตาม paper ของเขาเนี่ยอัตราการกินน้ำมันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเพราะว่าเขาได้เทคโนโลยีในเรื่องของตัว Plug-in Hybrid เนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะครับพละกำลังของเขาเนี่ยมหาศาลมากนะครับสำหรับรถคันนี้นะประมาณ สามร้อย สามร้อย หรือ สี่ร้อย กว่าม้าเนี่ยคันนี้นะครับแรงบิดประมาณ หกร้อย หรือ เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับตรงนี้อ่าสวยงามแล้วก็คันนี้นะครับเขามาในรุ่นที่เป็นตัว Exclusive นะครับในรุ่น Exclusive เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของความหรูหรานะครับมีความหรูหราอยู่แต่เขาจะไม่ได้ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี มานั่นเองนะแล้วก็ระบบไฟหน้านะครับเขาก็ได้ตัวท็อปมาเหมือนกันนะเป็นระบบแบบ แอล อี ดี นะครับ Intelligent Light System นั่นเองนะครับเป็นระบบไฟหน้าที่เป็นแบบอัจฉริยะเลยนะครับของค่าย Mercedes-Benz นั่นเองตัวนี้เนี่ยไฟส่องสว่างได้ไกลนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ สวยงามนะครับ แล้วก็ชุดแต่งด้านล่างนะครับที่ชายด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาจะมีความเรียบหรูนะครับมีการใส่โครเมียมมาให้นะครับคือแบบสวยงามเลยนะฮะรถคันนี้บอกเลยว่าใครที่ชอบ SUV คันใหญ่ๆนะครับแล้วไม่อยากจ่ายแพงมากเนี่ยมาคันนี้ได้เลยนะคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างของตัวรถนิดนึงว่าใหญ่ไหมนะครับผมเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะเดี๋ยวผมยืนเทียบกับตัวรถให้ดูนิดนึงนี่ เป็นไงครับผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบรถนี่เหมือนจะเตี้ยกว่าหรือสูงกว่าไม่รู้ น่าจะเท่าๆกันเนาะอ่าส่วนสูงของเขานี่คือเป็นรถที่สูงมากนะครับแล้วไซส์ของเขานี่คือเป็นรถที่ไซส์ใหญ่มากๆนะครับใครที่แบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะแบบว่าเราไปบูลลี่ไหมแบบคนตัวใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะครับขึ้นไปนั่งขับสบายแน่นอนนะแบกสี่แบกห้าเลยผมบอกเลยว่าเหยียบมันแน่นอนสำหรับในรุ่นตัว จี แอล อี คันนี้นะครับแล้วก็ตัวลายล้อแม็กนะครับคันนี้ได้มาเป็นแบบลายเหมือนดาวห้าแฉกแบบนี้นะครับเป็นแม็กขนาดยี่สิบนิ้วนั่นเองนะครับประกบคู่กับยางสองหกห้าครับห้าสิบนะครับผมตัวนี้เป็นแก้มยางหนาๆแบบนี้เลยนะครับแก้มยางหนาเนี่ยคือเวลาคุณขับนะครับคุณก็จะได้ในเรื่องของ feeling ที่แบบว่าความนุ่มความเงียบนั่งสบายนะครับใครที่แบบชอบขับรถแล้วแบบว่ารู้สึกไม่สะเทือนหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับมาในรุ่นนี้ได้เลยนะคือแบบคุณได้ความเงียบความนุ่มแน่เลยแล้วก็ในเรื่องของตัวโช้คนะครับหรือว่ารถคันนี้เนี่ยเข้ามาพร้อมกับระบบถุงลมนะครับที่แบบว่าช่วยให้คุณแบบขับได้นุ่มมากขึ้นเนียนมากขึ้นนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอีกด้วยอ่าคือข้อดีของเขามีเยอะมากๆนะครับสำหรับใน Mercedes-Benz คันนี้เนาะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในนิดนึงนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าสภาพภายในของรถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ายังสวยยังใหม่อยู่เลยนะแล้วก็ด้านในนะครับเขาตกแต่งมาเป็นเบาะหนังแบบสีส้มแบบนี้นะครับสวยๆนะครับแล้วก็เขายังมีการนะครับตกแต่งลายไม้มาให้เราอีกด้วยนี่เลยตัวนี้เป็นไม้เนื้อจริงๆเลยนะนะครับเป็นไม้เหมือนโอ๊กวูดอะไรแบบนี้นะเป็นไม้ออกแนวแบบสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับการตกแต่งภายในเนี่ยก็จะลงคล้ายๆกับแนวสแกนดิเนเวียนั่นเองโอ้โหเป็นไง พูดศัพท์อังกฤษเป๊ะเลยนะครับวันนี้นี่นะฮะแล้วก็ที่แผงประตูนะครับก็สวยงามเช่นกันนะครับตรงนี้เขาก็มีการใส่ลายไม้มาให้เรานะครับมี memory มาให้นะครับเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยนะสำหรับใน จี แอล อี คันนี้นะครับในงบประมาณเพียงแค่หนึ่งล้านนิดๆเท่านั้นเองและที่ร้านของเราเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการดูแลนะครับหลังการขายให้ลูกค้าอีกนะครับก็จะมีเป็นตัว warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ให้นะครับสองปีเต็ม กับเงินหนึ่งล้านดูแลเต็มๆอีกสองปีคุ้มไหมฮะสำหรับรถคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะฮะแล้วก็เข้ามาดูที่ด้านหลังกันนิดนึงนะครับมาดูสภาพก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะไปดูเรื่องอื่นเนาะเรามาดูสภาพของรถกันก่อน <coughs> คันนี้นะครับสภาพเบาะด้านหลังนี่คือบอกเลยว่าใหม่มากนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ลูกค้าดูนิดนึงนะ ผมเนี่ยสูงหนึ่งร้ ร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบกิโลนะครับถ้าบอกแปดสิบก็จะบอกว่าเอ้ยโกหกนะครับไม่ใช่ผมไม่ชอบโกหกก็คือผมหนักเก้าสิบกิโลนะครับอ่าเดี๋ยวมันจะดูดีเกินไปถ้าบอกแปดสิบนี่นะฮะที่เบาะด้านหลังนะครับนี่โหดูดินั่งเหมือนราชาเลยนะครับคือแบบตัวเบาะเขามีความกว้างขวางนั่งสบายมากๆนะครับมีที่พักแขนมาให้มีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองตำแหน่งนะครับรวมไปถึงนะครับมีช่องแอร์มาให้ด้วยโอ้โหสวยงามนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างที่ด้านหลังมาให้เวลาของหล่นของตกอะไรแบบนี้นะครับหาของได้ง่ายๆเลยนะก็ถือได้ว่าเป็นรถที่นั่งสบายอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับคนที่ body ตัวใหญ่เนี่ยผมแบบมีพื้นที่เหลือเยอะมากนะครับอันนี้ผมพูดถึงในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันเนาะคือคุณได้ใช้กับรถเต็มคันนี้เนี่ยเต็มที่แน่นอนนะครับว่าเขามีเป็นรถที่มีขนาดใหญ่มากแล้วก็ช่วงล่างอะไรพวกนี้คือเขาเนียนนะครับเครื่องยนต์การเร่งแซงอะไรพวกนี้บอกเลยว่าเหยียบปุ๊บมาปั๊บแน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูที่ด้านหลังกันนิดนึงนะครับสำหรับดีไซน์ของรถคันนี้นั่นเองนะคันนี้นะครับดูดิครับใหญ่มากๆนะสำหรับใน จี แอล อี นะครับด้านท้ายเขาจะมีไฟแบบพวกแอมเออไม่ใช่เป็นไฟแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับแล้วก็ยังมีสัญลักษณ์โลโก้นะครับของ จี แอล อี ห้าร้อย อี ติดมาให้เราด้วยนะเราทำให้เรารู้ว่า รถคันนี้นะครับเป็นรุ่นอะไรและยังมีระบบความปลอดภัยนะครับอย่างเช่นระบบ โฟร์เมติก หรือว่าขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนั่นเองนะครับที่เป็นแบบระบบเรียลไทม์นั่นเองแล้วก็ฝาประตูท้ายนะครับของรถคันนี้เนี่ยเขาเป็นแบบไฟฟ้าด้วยอ่าใช้งานได้สะดวกและคล่องตัวมากๆนะครับวางถุงก๊อปอะไรได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเสียพื้นที่ไปสักนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นที่วางของแบตเตอรี่นั่นเองก็จะมีความสูงขึ้นมาจากพื้นสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่า สเปซที่ด้านบนเนี่ยผมบอกเลยว่าก็ยังแบบมีพื้นที่ใช้สอยเหลือๆอยู่เนาะเวลาถ้าคุณอยากซื้อของอะไรชิ้นใหญ่ๆอะไรแบบนี้ก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะครับและคันนี้เนี่ยเขาก็มีม่านบังสายตามาให้เราด้วยนะตรงนี้อ่าสามารถเกี่ยวปิดแบบนี้ได้สบายๆนะครับกันโจรกรรมกันคนมองเห็นของของเราอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้นะฮะก็จะมีประมาณนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวรถกันดีกว่านะครับสำหรับที่ด้านหน้านะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมมาเลย นี่นะฮะขอขึ้นมานั่งที่เบาะนิดนึง อ่าสำหรับคนที่เพิ่งขับ Mercedes-Benz นะครับตัวที่ปรับเบาะของเขาเนี่ยเขาจะอยู่ที่บริเวณแผงประตูนะครับเผื่อใครยังไม่รู้เนาะ ถ้ารู้แล้วไม่เป็นไรนะครับตรงนี้เผื่อคนที่ยังไม่รู้เนาะนี่คือเขาสามารถปรับเบาะแบบนี้ได้เลยนะครับตัวเบาะเนี่ยเขาจะปรับตามองศาได้เลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมอนนะครับหรือว่าอะไรแบบนี้คือสามารถปรับได้เลยตามองศาของเราได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านในตรงนี้เนี่ยเขาตกแต่งมาให้เราสวยงามนะครับแล้วก็สภาพโดยรวมของรถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยแล้วก็ดูดีมากๆนะครับระบบเครื่องระบบเกียร์อะไรพวกนี้เดินเงียบนิ่งสนิทนะครับไม่มีอาการอะไรคันนี้มีช่างมาดูแล้วนะมีลูกค้าเข้ามาดูคนหนึ่งนะครับแต่ว่าพี่เขายังไม่ตัดสินใจนะครับอ่าพาช่วงพาช่างอะไรมาดูช่างนี่แบบชอบเลยนะครับสำหรับใน จี แอล อี คันนี้นั่นเองนะครับระบบเกียร์นะครับเขาเป็นแบบเกียร์มือเนาะก็จะอยู่ที่บริเวณกอคอพวงมาลัยนะครับอ่าเวลาใส่เกียร์ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับสำหรับใน Mercedes-Benz นะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ตัวจอกลางตรงนี้นะครับเขาก็มีติดตั้งมาให้นะครับแล้วก็แผงตรงนี้เนี่ยจะเป็น ตัวควบคุมนะครับเกี่ยวกับระบบหน้าจอทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเปิดเสียงลดเสียงอะไรต่างๆนะครับตรงนี้สามารถใช้งานได้นะแล้วก็คันนี้นะครับเลขไมล์ของรถเนี่ยคันนี้ปีสิบเจ็ดนะวิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้น้อยนะสำหรับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็นี่นะครับบริเวณช่องแอร์ต่างๆเนี่ยคือจะเป็นระบบแบบกดแบบนี้หมดเลยนะครับเป็นแอร์แบบ Dual Zone นั่นเองนี่ ใช้งานแยกได้นะครับซ้ายขวาอ่าสบายๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ยังมีที่เก็บแก้วน้ำนะครับปรับอุณหภูมิได้ด้วย สามารถทำระบบแบบแก้วเย็นนะครับหรือว่าแก้วร้อนก็ได้ตรงนี้อ่าแล้วแต่เครื่องดื่มที่คุณถ้าคุณซื้อกาแฟเย็นมาอยากจะให้มันละลายก็กดที่ร้อนได้นะครับตรงนี้แล้วแต่การใช้งานได้เลยแล้วก็รถคันนี้นะครับยังสามารถอัพในเรื่องของโช้คอัพขึ้นมาให้สูงให้ลอยจากพื้นขึ้นมาได้ด้วยกรณีหากคุณไปเจอทางที่แบบว่า รถชั้นไม่น่าพ้นแน่ๆอะไรแบบนี้คุณสามารถกดนะครับให้เขายกโช้คเนี่ยขึ้นมาได้เช่นกันนะครับแล้วก็จะมีระบบที่เป็นตัว ดี เอส อาร์ นะครับตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของทางลงลาดชันนั่นเองเขาก็ช่วยแบบชะลอรถให้แล้วก็ยังมีโหมดฟังก์ชันนะครับการขับขี่มีด้วยกันสี่โหมดนะครับก็จะมี Individual นะครับมี Sport นะครับ Sport เอ้ย Comfort นะครับรวมไปถึง Slippery นั่นเองหรือว่าโหมดไต่หิมะนะครับแต่บ้านเราไม่มีหิมะอาจจะไม่ได้ใช้นะครับสำหรับในโหมดนี้เนาะอ่าก็เลือกใช้กันนะครับตามตามแบบที่ลูกค้าอยากใช้ได้เลยนั่นเองแล้วก็ตัวตรงนี้นะครับก็จะเป็นจอยสติ๊กต่างๆที่เราใช้สำหรับควบคุมเมนูนะครับของตัวรถต่างๆนะครับเข้า option ตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับคือเราสามารถควบคุมได้ผ่านจอยสติ๊กที่อยู่บริเวณตรงนี้ได้เลยนั่นเอง ก็ใช้งานง่ายนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะที่แบบว่าในงบราคาประมาณหนึ่งล้านเนี่ยคือคุณได้รถประมาณนี้เอาไปใช้งานที่บ้านได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอไปสรุปให้ลูกค้าฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่ารถคันนี้คือรุ่นอะไรนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็จะมาในรุ่นนะครับเป็น Mercedes-Benz เป็นตัว จี แอล อี ห้าร้อย อี นั่นเองนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกับเลขไมล์ เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดคุ้มมากๆนะครับเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับกับโปรโมชั่นที่เราให้ลูกค้าเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับกับ warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์นะครับทั่วประเทศเลยนะตรงนี้ลูกค้ารับไปเลยนะครับสองปีเต็มโอ้โหดูแลกันยาวๆขนาดนี้นะครับต้องที่ร้าน Xhomecar ของเราเท่านั้นนะแล้วก็ถ้าหากใครนะครับสนใจอยากนัดเข้ามาดูรถนะครับก็มาพบกับพวกเราได้นะร้านก็จะอยู่ที่ซอยลาซานสี่สิบนั่นเองนะครับเปิดทำการทุกวันเลยตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับไปจนถึงหกโมงเย็นของทุกวันกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวผมใหม่นะครับขอจบไลฟ์กับรถสวยๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีรถอะไรมานำเสนออีกก็คอยติดตามรับชมเพจ Xhomecar เราด้วยครับสวัสดีครับ